ทหารพระราชาจิตอาสาดูแลประชาช่วยเหลือเยาวชนกลุ่มเปราะบางส่งกำลังใจมอบความสุขสร้างรอยยิ้ม พลตรีคณิศร อัศมาผู้บัญชาการมณฑลทหารบกที่ สามสิบแปด พร้อมด้วยพันโทสรรักษ์ชูสกุลผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์เยี่ยมให้กำลังใจครอบครัวของเด็กชายทัศกรเด็กชายธนทรสวัสดีบิดามารดามีอาชีพรับจ้างมีคุณตาเป็นผู้ป่วยติดเตียงอายุ เจ็ดสิบ ปีมีโรคประจำตัวเป็นรูมาตอยด์และมีอาการกระดูกสะโพกเสื่อมจนทำให้ต้องนอนติดเตียงและมีปัญหาเรื่องปอดอักเสบอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ เก้าสิบเจ็ด หมู่ที่ ห้า ตำบลกองควาย อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน โดยชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้ดำเนินการให้บริการตรวจโรคเบื้องต้น มอบกล่องยาสามัญประจำบ้าน แนะนำการดูแลผู้ป่วยติดเตียงอย่างถูกต้อง และต่อมาได้เดินทางเยี่ยมครอบครัวของเด็กหญิงนวรัตน์ทองวงศ์บิดามารดาแยกทางกันอาศัยอยู่กับคุณตาคุณยาย มีอาชีพรับจ้างทั่วไปรายได้น้อยอาศัยอยู่ที่บ้านเลขที่ หนึ่งร้อยสามสิบ หมู่ หก ตำบลกองควาย อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน โดยชุดแพทย์เคลื่อนที่โรงพยาบาลค่ายสุริยพงษ์ได้ดำเนินการให้บริการตรวจโรคเบื้องต้น มอบกล่องยาสามัญประจำบ้านสิ่งของอุปโภคบริโภค ผักปลอดสารพิษจากโครงการฐานพันธุ์ดีน่าน และเจลแอลกอฮอล์ล้างมือพระราชทานให้กับทั้งสองครอบครัว นอกจากนี้ยังได้มีการวางแผนที่จะนำเมล็ดพันธุ์และวิธีการทำเกษตรแบบโครงการฐานพันธุ์ดีน่านให้กับผู้ปกครองเพื่อเป็นการลดรายจ่ายสร้างรายได้ในครัวเรือนได้อีกด้วยสร้างความสุขสร้างรอยยิ้มให้กับประชาชนโดยร่วมมือกับทุกภาคส่วนในการดูแลเยาวชนกลุ่มเปราะบางอย่างยั่งยืนจะร่วมกันฟันฝ่าสถานการณ์ที่ยากลำบากนี้ไปด้วยกันพร้อมที่จะเป็นเยาวชนที่ดีของชาติต่อไปด้วยความห่วงใยจากผู้บัญชาการทหารบกปกป้องประชาในการดูแลประชาชนอย่างเต็มประสิทธิภาพ